สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องเฟิร์นอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราอยู่ที่โกดังรถเข้าใหม่นะคะ กับพื้นที่ของเราเองนะคะหลายไร่เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมารีวิวรถผ่อน สี่พัน นะคะสำหรับลูกค้าที่งบน้อยนะคะ อยากได้ผ่อนแบบเบาสบายกระเป๋านะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้เลย คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi นะคะ Mirage หนึ่งจุดสอง GLS Limited นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ กรอบราคาเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่เดือนละ สี่พัน เท่านั้นเองนะคะ เรามาชมกันหน่อยไหมว่าคันนี้มีออปชันอะไรกันบ้างค่ะ ในส่วนของโฉมหน้านี้นะคะ จะเป็นโฉมหน้า Mirage เป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ จะได้เป็นโฉมหน้าตุ๊กตาแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ จะได้ไฟแบบ multi reflector นะคะ ตอนนี้นะคะโคมไฟอาจจะดูเก่าไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพให้ใหม่กิ้งแน่นอน ในส่วนของด้านล่างนะคะ จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะคันนี้ในส่วนของล้อลูกค้าจ๋าอยากให้เห็นเป็นล้อแม็กนะคะ คันนี้ตกแต่งแม็กมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ มาพร้อมยางปี สองพันสิบแปด ทั้ง สี่ เส้นค่ะ ในส่วนของไฟเลี้ยวจะติดมาให้กับด้านข้างตัวรถนะคะ คันนี้มีการติดคิ้วมาให้ด้วยนะคะ เป็นคิ้วจากศูนย์เลยนะคะ New Mirage เลย มือจับประตูจะเป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถ คันนี้ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ ลูกค้าขา คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวเราจะปรับสภาพให้สวยวิ้งเลย ในส่วนของด้านหลังนะคะ คันนี้เป็นแฮชแบ็กนะคะ เขาจะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ มาพร้อมตัวชุดไล่ฝ้าให้นะคะ คันนี้มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้านบน คันนี้นะคะมีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วย และลูกค้าจ๋า คันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ ถือว่าออปชั่นนะคะ จัดเต็มเลย อ่า เดี๋ยวเรานะคะจะชมในส่วนของด้านหลังกันหน่อยไหม ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะ จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ ถือว่าเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่ามันยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ตัวแฮชแบ็กนะคะ มินิแฮชแบ็กแบบนี้เนาะ เขาจะสามารถพับเบาะลงไปนะคะ พับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของให้นะคะ สามารถวางของได้เยอะทีเดียวเลยนะคะ และคันนี้นะคะมีถาดพลาสติกมาให้ด้วยนะคะ ถาดพลาสติกเลยนะคะ และคันนี้นะคะ และมียางอะไหล่มาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินให้ครบเลยค่ะ และที่เพชรยนต์นะคะ จะรับประกันรถโครงสร้างเดิมๆว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ จุดน็อตนะคะจะต้องไม่มีรอยขยับนะคะ ซีลเดิมๆทุกอย่างบาร์โค้ดต่างๆนะคะ โลโก้เมคอาร์ตนะคะ จากโรงงานนะคะ อยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลย ชมภายนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของภายในรถกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของภายในรถนะคะโอ้โห ใหม่มากเลย นี่ขนาดยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ แผงประตูนะคะจะเป็นสีดำล้วนนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ตัวนี้นะคะด้านในเป็นมือจับโครเมียมเนาะ และคันนี้นะคะเป็น Engine Start ด้วยนะคะ คือเสียงเงียบมากเลยอ่ะ เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรานะคะไปชมในส่วนของคอนโซลฝั่งข้างหน้ากันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง และในส่วนของภายในนะคะจะเป็นโทนสีดำล้วน คันนี้มีแอร์แบ็กให้นะคะ อยู่ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างคนขับ ในส่วนของคันนี้นะคะมีจอ Android มาให้ด้วยนะคะ เป็นจอ ดี วี ดี นะคะทัชสกรีนจากศูนย์นะคะ Mitsubishi โดยตรงเลยนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะจะได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ และในส่วนของเบาะลูกค้าขาอยากให้เห็นมากเลย เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานเลยนะคะ สภาพเบาะค่อนข้างใหม่เลย ลูกค้าเป็นรถปี สองพันสิบสอง เนาะ แต่สภาพเบาะคือยังเป็นรถที่ใหม่ๆอยู่เลยอ่ะ ไม่มีรอยยับไม่มีรอยขาดเลย มาเดี๋ยวเรานะคะจะไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันค่ะ และในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ มีหลายคันนี้ไม่เล็กเลยนะคะ ลูกค้าขานั่งได้อย่างสบายเลยนะคะ เหมาะกับผู้โดยสารนะคะ ไม่เกินสี่คนเนาะ เป็นครอบครัวเล็กๆ ก็คือนั่งได้อย่างสบายเลย ไม่อึดอัดเลยนะคะ หนูอยากให้เห็นนะคะ พื้นที่เหนือหัวค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรานะคะจะไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ และในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ก็มีความแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ รถยังไม่ได้ล้างนะคะ ลูกค้าขาเดี๋ยวเราจะล้างนะคะ แปลงโฉมให้ใหม่นะคะ คือสวยกิ้งเลย คันนี้นะคะมีขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ คุณลูกค้าขาดูได้เลยนะคะว่าจุดน็อตนะคะ ทุกจุดจะต้องไม่มีรอยขยับนะคะ หรือรอยไขเลยนะคะ คันหน้านะคะอยู่ในรูปทรงปกติเลยนะคะรูโกเมคอาร์ตนะคะ รอยเมคสีนะคะ บาร์โค้ดต่างๆที่มาจากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ อ่าฝากระโปรงนะคะ ตัวฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ป้ายเตือนเครื่องหมายมอกนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ แผ่นฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่ในรูปทรงสมบูรณ์เลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง เอส หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส นะคะ เป็นตัว Limited คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะกรอบราคาเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าคะคันนี้นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ สี่พัน เท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากเข้ามาดูรถคันจริงนะคะ เข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องเฟิร์นมากับโกดังรถเข้าใหม่นะคะ ก่อนจบ การรีวิวครั้งนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ